การทำสินค้าให้เป็นต้นทุนเฉลี่ยนะครับ เป็นอัตโนมัติอ่าเฉลี่ยอัตโนมัติเลยทุกครั้งที่ซื้อเข้า นะก่อนอื่นล็อกอินใน user ที่มีสิทธิ์ใน Full Accounting ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือ Admin เราจะให้ Admin ตรงนี้มีสิทธิ์ Full Accounting แล้วนะครับ ถ้ายังไม่มีก็ไป grant สิทธิ์ให้ซะ ต่อต่อมาก็คือจะต้องตั้งบัญชี Input และ Output Stock และ Stock Valuation นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วก็ ข้อ จากนั้นก็ไปสร้างหมู่หมวดหมู่สินค้านะครับอ่าแล้วก็ตั้งค่า อ่าแล้วก็ทดลองซื้อเข้า แล้วก็ อ่า ขายแล้วก็ดู ต้นทุนนะครับ โอเคก่อนอื่นเลย ไปที่สินค้าคงคลังนะครับ แล้วก็หมวดสินค้าตรงนี้ กดสร้าง สินค้า เฉลี่ยต้นทุน นะครับ กด all ราคา ต้นทุนเฉลี่ย เลือกตรงนี้เป็นอัตโนมัตินะครับ ส่วน stock input และ stock output นะครับ ก็คือ ตรงนี้ในขั้นตอนตรงนี้เราจะ หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะตั้งชื่อไป สินทรัพย์หมุนเวียน กดบันทึก จากนั้น หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์ศูนย์ ก็เป็น สินทรัพย์หมุนเวียน เหมือนกัน แล้วก็ ใส่ตรงนี้เป็น stock valuation เนาะ ส่วนใส่ตรงนี้เป็น deliver เนาะ เนื่องจากว่าไอ้ช่องนี้มันสร้างไม่ได้ เราก็เลยต้องมา สร้าง ที่ อื่น กดสร้างและแก้ไขแล้วก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น inventory valuation ถูกแล้ว ตามนี้นะ อันนี้คือ stock valuation รหัสนี้แล้วก็ใส่เป็นสินทรัพย์หมุนเวียน stock in stock inter I M deliver สินทรัพย์หมุนเวียน หนึ่งหนึ่งศูนย์สามศูนย์ แล้วก็ stock inter I M receive หนึ่งหนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ เนาะ อ่ะ ตามนี้ อ่ะ กลยุทธ์การนำออก ใช้ F first in first out นะ โอเค สินค้าเฉลี่ยต้นทุน average cost automate แล้วก็บัญชีเนี่ยสามตัวไปสร้างแล้วก็ติ๊กให้ตามนี้นะ แล้วก็กดบันทึก จากนั้นนะเราก็ไปดูที่ สินค้าเนาะ เช่น จะสร้าง แปรงสีฟัน เป็นสินค้าจัดเก็บได้ ราคาขาย หนึ่งร้อย บาทเนาะ มาอยู่ที่หมวดเฉลี่ยต้นทุนตรงนี้เนาะ โอเค ลองดูแค่นี้นะ ทีนี้เวลาเราไปซื้อเข้า จัดซื้อ แปรงสีฟันเนาะ จำนวน หนึ่งร้อย ชิ้น อ่า เราซื้อมาชิ้นละห้าสิบบาทเนาะ ห้าสิบบาท ยืนยัน Receive Product ตรวจสอบ ไม่ใช่ อ่ะ ทีนี้เราไปดู อ่า สินค้านะ แปรงสีฟัน อ่า มีในสต็อกร้อยชิ้น อ่ะ ต้นทุนเห็นไหม ต้นทุนจะเป็นห้าสิบบาท อ่ะ มีแปรงสีฟันร้อยชิ้นนะ มูลค่า ห้าพัน ห้าสิบบาท แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราจัดซื้อ คราวนี้ซื้อมา หกสิบบาท ใช้หก หกสิบบาทนะ อ่า ยอดรวมหกพัน ยืนยัน โอเค ไปดูสินค้า แปรงสีฟันต้นทุนจะเป็นห้าสิบห้าเห็นไหม อ่า แปรงสีฟัน อ่า มีอยู่สองร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต้นทุนเฉลี่ยห้าสิบห้าละ